Toyota Hilux Vigo รถกระบะแห่งยุคที่หลายคนคงจะนึกถึงเป็นลำดับต้นๆ ที่ได้รับความนิยมทั้งในไทยและต่างประเทศ เป็นรถที่มีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องและยาวนาน จนได้รับความไว้วางใจจากผู้ใช้งานทั้งในตลาดรถใหม่และตลาดรถมือสองด้วยเช่นกัน หากท่านสนใจข้อมูลเกี่ยวกับ Toyota Hilux Vigo และดูๆเอาไว้ว่าจะลองซื้อ แต่ด้วยงบประมาณที่อาจจะไม่ถึงกับซื้อรถมือหนึ่งได้ วันนี้ทางเราจะมาแนะนำข้อดีของ Toyota Hilux Vigo กันนะครับ ว่า Toyota Hilux Vigo มีอะไรดีบ้าง ข้อ 1 Toyota Hilux Vigo มีระบบเครื่องยนต์ที่ทนทาน ระบบเครื่องยนต์ของ Toyota Hilux Vigo ถูกกล่าวขานกันว่าเป็นเครื่องยนต์ที่มีความทนทาน ใช้งานได้คล่องตัวทุกสภาพ ไร้ปัญหาจุกจิกกวนใจ อัตราเร่งดีแซงหน้าค่ายอื่นได้อย่างหายห่วง ไม่ว่าจะกี่รุ่นต่อกี่รุ่นก็ตาม เครื่องยนต์ของ Toyota Hilux Vigo ก็จะตอบโจทย์การใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพและเต็มสมรรถนะ และนี่เป็นหนึ่งในเหตุผลหลักที่ทำให้ผู้ซื้อทุกท่านตัดสินใจเลือกซื้อกระบะยอดนิยมอย่าง Toyota Hilux Vigo ข้อ 2 ประหยัดน้ำมัน Toyota Hilux Vigo ขึ้นชื่อเรื่องการประหยัดเชื้อเพลิงเป็นอย่างมาก ยิ่งรุ่นใหม่ๆ ยิ่งมีการพัฒนาด้านนี้ มีการนำเอาระบบ Diamond Tech มาติดตั้งในเครื่องยนต์ ช่วยเสริมสร้างเรื่องการประหยัดน้ำมันได้มากขึ้น ตอบโจทย์การขับขี่ ไม่ว่าจะเป็นการขับไปไกลแค่ไหน หรือเจอสภาวะใดๆ ก็มั่นใจเรื่องความคุ้มค่าด้านน้ำมันได้อย่างแน่นอน ข้อที่ 3 ความทนทานของโครงสร้างรถ ด้วยการออกแบบที่สมบุกสมบันทำให้ Toyota Hilux Vigo เป็นกระบะที่เต็มไปด้วยความแข็งแรงคงทน ทนทานทุกสภาพการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นบรรทุก เดินทางไกล หรือฝ่าแดดฝ่าลม Toyota Hilux Vigo ก็สามารถทรงตัวได้อย่างดีเยี่ยมในทุกสถานะการขับขี่ 4. อะไหล่หาง่าย Toyota เป็นแบรนด์ที่ครองตลาดมายาวนานถึง 50 ปี ซึ่งแน่นอนว่าจะต้องมีอะไหล่รองรับมากมาย เพราะฉะนั้นท่านที่ซื้อรถยนต์ Toyota สามารถหายห่วงเรื่องการซ่อมแซมไม่ว่าจะเป็นส่วนไหนรุ่นไหนก็ตาม เพราะจะมีอะไหล่ให้เลือกครบครันอย่างแน่นอน 5. ศูนย์บริการและอู่นอกมากมาย ศูนย์บริการของ Toyota มีสาขามากมายในไทยให้เข้าไปใช้บริการได้อย่างทั่วถึง หรือหากจะเป็นรถมือสองที่หมดประกันกับทางศูนย์ ก็ยังมีอู่นอกมากมายที่มีความชำนาญและเชี่ยวชาญในการดูแลรถรุ่นนี้ ดังนั้นท่านสามารถขับขี่ได้อย่างสบายใจ อุ่นใจทุกเส้นทางการเดินทางได้เลย ถึงแม้จะเป็นรถมือสอง แต่ก็เห็นได้ว่า Toyota Hilux Vigo ยังเป็นยอดรถกระบะที่ได้รับความนิยมไม่มีตก หากท่านสนใจอยากได้ไว้ครอบครองสักคัน สามารถเลือกซื้อรถมือสอง Toyota Hilux Vigo ได้ ที่ศูนย์รถยนต์ราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์ของเราได้เลยครับ รับรองว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน